ท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วง Night Life นะครับบรรยากาศสีสันยามค่ำคืน วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปฟังคอนเสิร์ตกัน แต่บอกก่อนเลยนะครับว่าต้องเตรียมร่มกับรองเท้าบูทไปด้วย หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมไปฟังคอนเสิร์ตต้องเอาร่มกับรองเท้าบูทไปด้วยนะครับ เพราะว่าวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาท่านผู้ชม วันเกิดของ พี่แอดคาราบาวนั่นเองนะครับเขาก็เลยไปมีงานการจัดงานกันกินลมชมบาวครับที่ไร่กูไม่เบื่อจังหวัดชลบุรี แต่ปรากฏว่าโอ้โหก็มีฝนเทลงมาท่านผู้ชมครับ มาดามนันของเราก็ต้องลุยน้ำต้องฝ่าโคลนไปเก็บบรรยากาศมาบรรยากาศจะหนักหนากันแค่ไหนจะล้มลุกคลุกคลานยังไงครับ ตามมาดามนันไปดูกันเลยครับ
ไม่มีดินพื้นใดให้ไออุ่นเท่ากับดินที่คุณถือกำเนิด ไม่มีดินพื้นใดดูมั่นคงเท่ากับดินที่ลงสมโนครัว
สวัสดีค่ะคุณหนองคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ค่ะมาดาพาคุณผู้ชมมาที่กินลมชมบาวค่ะ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตของคุณแอดคาราบาวในเวลาที่ครบรอบวันเกิดด้วยนะคะจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราตามไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ไม่มีชายหญิงใดมีชีวิตหมกมุ่นคุณคิดแค่สืบพันธุ์ไม่มีชายหญิงใดมัวแต่ฝันถึงแต่ตนทุกวันทุกเวลาไม่มีชายหญิงใดไม่เคยคิดถึงชีวิตต่อไปภายภาคหน้าไม่มีชายหญิงใดไม่อ่อนล้าล่วงโรยชราไปตามกันอย่ามัวแต่ฝัน
แต่ว่าถ้าผมสองคน
อย่ามัวแต่คิด
ร้องไม่ถูกช่วยร้องด้วยนะ
ฝันถึง
เจ้ายังเป็นเด็กเกินเข้าใจ เจ้ายังรู้จักโลกนี้น้อยเกินไป ว่าจะมาเข้าใจในเรื่องราว ขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศคาราบาวแบบเต็มรูปแบบครับ
เกินวันนี้มันเป็นตรงกับวันเสาร์พอดี ครับแล้วเสาร์สิ้น ช่วงฤดูหนาวมันก็ดีแต่วันนี้ โชคไม่ดีเจอพายุ <laughs>
ก็เลยแบบดูมีเลนมีอะไรหน่อยบิวบรรยากาศแต่ตอนนี้คนก็ไม่หนีนะคะคนยังมาเต็มเลย
ครับ
ค่ะแล้วความพิเศษของกินลมชมบาวนี่คืออะไรคะ
ก็มี ร็อกปะทะกับคาราบาว
อ๋อ
ครับ ตอนนี้ครับตอนนี้พี่โอโอราน
จริงๆ งานนี้เป็นงานวันเกิดแอดด้วยนะครับเขาอยากจะให้เกียรติพวกนักดนตรีร็อกนะครับ ถือว่าเป็น ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับและถือว่าได้พักผ่อนกันนะครับ
ก็ดีใจมากครับ ได้มา celebrate คุณแอด Happy Birthday วันนี้ยิ่งใหญ่มากที่สุดครับ สุดยอดครับ Rock Woodstock Happy Birthday แอดคาราบาวสุดยอด Number one Thailand
พี่แอดเขาเป็นพี่ที่น่ารักของผมมาก ชื่อเสียงของพี่แอดนั้นคงไม่ต้องพูดถึงคนไทยทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักพี่แอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความมีน้ำใจของพี่แอดก็เป็นพี่ของพวกเราทุกคน
พี่แอดนี่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างของวงคาราบาว คือหัวใจร่างกายมนุษย์หากไม่มีหัวใจก็คงดับสลายไปชั่ววินาทีนั้นเลย
และทั้งหมดนี้คือความพิเศษที่มากกว่าคอนเสิร์ตทั่วไปนะคะ ที่มาดามนำมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็คุณอ๋องนะคะ ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีกันค่ะ บ๊ายบาย
ถึงแม้ว่าฝนจะตกจะต้องลุยโคลนนะครับ แต่บรรยากาศก็ยังดูสนุกดีนะครับท่านผู้ชมสงสัยว่าปีหน้าต้องแอบขอมาดามนันตามไปร่วมงานด้วยบ้างแล้วครับ และใครที่อยากพบปะพูดคุยกับเรานะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ที่ Facebook Nation Tonight ครับ มาแลกเปลี่ยนกันอยากเจอใครอยากให้เราพูดเรื่องอะไร สำหรับวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมก็เป็นวันลอยกระทงนะครับใครจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพไปลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยออกไปจากตัวเองครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคืนนี้ที่เนชั่นครับแล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์5 ทุ่มตรงวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีครับ